หลังจากที่ตอนแรกมากันแบบไม่ค่อยประทับใจกันเท่าไหร่ พอได้ชมตอนที่ 2 กันไปแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง ดูดีขึ้นบ้างไหมครับ ส่วนตัวผมก็ต้องบอกว่าดูโอเคขึ้นเยอะ หลักๆก็จะเป็นการเล่าเรื่องที่ดูไม่เร่งเท่าตอนที่ 1 แล้ว ไม่มีการตัดฉากแปลกๆ เนื้อเรื่องดูลื่นไหลกันมากขึ้น ก็คงจะเป็นเพราะไม่ต้องขายของเยอะแบบตอนที่ 1 แล้ว แต่ถามว่าเรื่องนี้ดีขึ้นมาแบบว้าวเลยไหม ผมว่าก็ยังนะครับ และผมเองก็คิดว่าตอนนี้ KAMEN RIDER GOTCHARD ก็ดูจะมีจุดอ่อนใหญ่ๆถึง 2 จุดเลยทีเดียว เรื่องแรกก็คงจะเป็นธีมของเรื่องนี้ การแปรธาตุที่คนเขียนบทก็ดูจะเล่นท่ายากอยู่เหมือนกัน กับการให้คอนเซปต์ของการแปรธาตุของเรื่องนี้ สื่อถึงการมอบชีวิตให้กับสิ่งที่ไม่มี ส่วนตัวผมว่ามันดูเข้าใจค่อนข้างยากนะครับ พอพูดถึงการแปรธาตุแล้ว เราก็มักจะนึกถึงการเปลี่ยนสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งหรือการรวมกันซะมากกว่า แต่การแปรธาตุในเรื่องนี้กลับทำให้เรานึกถึงเวทมนต์ ตรงนี้ผมคิดว่าคนเขียนบทก็คงจะรู้ตัวอยู่บ้าง เพราะก็ให้โฮทาโร่พูดว่าเวทมนต์บ่อยอยู่เหมือนกัน แล้วถามว่าทำไมเรื่องถึงเลือกมาทางนี้ ผมเดาว่าคงอยากจะให้ดูแตกต่างจากเรื่องแขนกลคนแปรธาตุไม่งั้นจะดูเป็นการก๊อปมา แล้วก็จะเกิดการเปรียบเทียบ อันนี้ก็คงต้องดูกันในช่วงถัดๆไป ว่าจะสามารถทำให้คนดูรู้สึกถึงการแปรธาตุกันได้หรือเปล่า ถ้าเทียบอย่าง KAMEN RIDER GEASS ช่วงแรกๆก็มีคนนึกถึงมังงะอย่างกันสื่ออยู่เหมือนกัน แต่ช่วงท้ายก็สามารถสร้างความแตกต่างออกมาได้ เรื่องที่ 2 ที่ผมว่าก็สำคัญไม่แพ้กันกับเป้าหมายของโฮทาโร่ที่เปิดเผยออกมาในตอนนี้ ซึ่งบอกกันว่าโฮทาโร่ต้องการจะเป็นเพื่อนกับเคมี่ทุกตนและใช้ชีวิตอิสระไปด้วยกัน ผมก็คงต้องพูดว่าเป็นเป้าหมายที่จู่ๆก็พูดมา แบบดูไม่มีที่มาที่ไปกันสักเท่าไหร่ หรือก็คือผมคิดว่าโฮทาโร่ยังคงไม่ได้ผูกพันกับพวกเคมี่กันมากขนาดนั้น ปัญหาหลักๆก็คงมาจากตอนแรกที่จริงๆแล้วมันจะต้องปูเรื่องเยอะมาก แต่กลับถูกเล่าออกมาอย่างเร่งกันสุดๆ อย่างน้อยก็น่าจะมีการเล่าว่าโฮทาโร่เวลาเจอเคมี่แต่ละตนแล้วจะรู้สึกตื่นเต้นแตกต่างกันไป ก็เลยทำให้เขาอยากรู้จักกับเคมี่ทุกตัวอะไรแบบนั้น เพราะฟูกะในตอนที่แล้วก็ถามโฮทาโร่ว่าเขารู้สึกถึงจิตวิญญาณของพวกเคมี่กันได้หรือเปล่า ซึ่งผมว่าต่อจากนี้เนื้อเรื่องก็คงจะเดินหน้ากันต่อให้โฮทาโร่รู้จักกับเคมี่ตนต่างๆกันแล้ว ทีนี้ถ้าใครจะติดตามต่อจากนี้ก็คงต้องรับจุดนี้กันให้ได้ก่อน ส่วนเรื่องฉากต่อสู้ก็ดูจะไม่มีภาพแตกแบบตอนที่แล้วกันแล้วนะครับ น่าจะโดนบ่นกันไปเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวในตอนนี้กันบ้าง เรื่องแรกกับพ่อของรินเนะคุโดฟูกะ ตอนนี้ก็เปิดเผยกันชัดๆว่าเขาคือใคร และรินเนะก็เกลียดชังเขาในฐานะของผู้ทรยศต่อโลกของการแปรธาตุก็กึ่งๆทำให้รินเนะเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองก็ว่าได้ เรื่องที่ 2 กับบททดสอบเข้าเรนคินอะคาเดมี่โฮทาโร่อยากจะรู้จักเคมี่ให้มากกว่านี้ อาจารย์มินาโตะก็เลยแนะนำให้เขามาเป็นนักแปรธาตุแต่ก่อนจะได้เป็นนั้น เขาจะต้องเจอกับบททดสอบอยู่นั่นก็คือ การทำให้ไรเคมีการ์ด2ใบ ที่มีน้ำหนักต่างกัน อยู่บนตาชั่งที่สมดุลให้ได้ โฮทาโร่ที่ยังคงไม่เข้าใจ รินเนะจึงบอกเขาว่ามันมีเทคนิคในการแลกเปลี่ยนมวลสารด้วยการแปรธาตุอยู่ แต่มันก็จำเป็นต้องมีแหวนก่อน ถึงจะสามารถทำได้ หลังจากการต่อสู้โฮทาโร่ก็ได้เข้ารับการทดสอบอีกครั้ง และคราวนี้เขาก็ทำให้ตาชั่งสมดุลขึ้นมาได้ ซึ่งความลับก็คือโฮทาโร่ได้ขอร้องให้คาแมนทิสเพิ่มน้ำหนัก ส่วนโอโดริปะไป diet ลงหน่อย แม้นี่จะไม่ใช่คำตอบที่อาจารย์มินาโตะคาดหวังเอาไว้ แต่โฮทาโร่ก็ได้ผ่านการทดสอบในที่สุด เอาจริงๆ ผมก็ชอบบทตรงนี้มากนะครับ ตอนที่ได้ยินเนื้อหาครั้งแรก ผมก็สงสัยว่าแล้วโฮทาโร่จะผ่านการทดสอบมาได้ยังไง จู่ๆจะปล่อยพลังแฝงออกมากันหรือเปล่า สรุปไม่ใช่ มาแนวขอให้ลดน้ำหนักซะงั้น ผมว่าก็ดู create กันดี และก็น่าจะสมกับที่โฮทาโร่เป็นคนที่คอยคิดเมนูใหม่ๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าก็คงจะดูน่าสนใจกันดี ถ้ามีบทอะไรแบบนี้กันอีก เช่น ต้องมีการแก้ไขสถานการณ์ด้วยการแปรธาตุ แต่โฮทาโร่ก็เลือกจะใช้วิธีแก้ที่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเหมือนกับตอนนี้ ก็คงพอจะทำให้เรื่องดูน่าติดตามกันขึ้นมาได้บ้าง แต่อย่างหนึ่งที่ติดใจผมก็คือ บททดสอบตาชั่งนี้ ถ้าต้องใช้การแปรธาตุก็แปลว่ามันไม่ใช่การทดสอบที่โฮทาโร่จะสามารถผ่านได้กันตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า หรือจริงๆ มันจะยังมีคำตอบแบบอื่นกันอยู่อีก ผมเองก็เดามาทาง อาจารย์มินาโตะไม่อยากให้โฮทาโร่ได้เป็นนักแปรธาตุนะครับ ก็เลยให้บททดสอบนี้มา จะว่าไปแล้วบทสรุปของการทดสอบนี้ก็ยิ่งทำให้ character ของพระเอกนางเอกดูเด่นชัดยิ่งขึ้น โฮทาโร่ออกแนวอิสระ คิดนอกกรอบ แต่รินเนะจะเป็นคนที่อยู่ในกฎเกณฑ์ ก็น่าจะเป็นการปูทางถึงความเข้ากันของสิ่งที่ขัดแย้ง ที่เป็นธีมหลักในการจับคู่การ์ดของเรื่องนี้กัน และคอนเซปต์ของการแปรธาตุที่ค่อยๆ อธิบายกันมาเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือการสร้างจากความว่างเปล่า สร้างชีวิตขึ้นมาจากความตาย การแปรธาตุไม่เหมือนเวทมนต์ มันใกล้เคียงกับวิทยาศาสตร์มากกว่า และก็อยู่ได้ไม่ยาวนาน แต่ก็มีโอกาสหนึ่งในล้าน ที่สิ่งไม่มีชีวิตจะได้กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งพวกมันก็คือเคมี การมีอยู่ของเคมีนั้น ขัดกับกฎของธรรมชาติ และหากมันได้ใกล้ชิดกับความชั่วร้ายของมนุษย์ ก็จะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเมากรรม โลกภายนอกมีความชั่วร้ายอยู่มากมายทำให้นักแปรธาตุต้องผนึกเคมีลงไปในการ์ดเพื่อปกป้องกฎของธรรมชาติเอาไว้ ก็เป็นการอธิบายที่มาที่ไปของเคมีกันนะครับ ซึ่งจุดเด่นอย่างหนึ่งของเคมีก็คือ มันสามารถเข้าสิงอะไรที่ใกล้เคียงกับตัวเองได้ ตัวอย่างก็คือสเก็ตบอร์ดที่มีหน้าตาแปลกๆ ก็คือโดนเคมีสเกโบสสิงเข้าไปนั่นเอง ง ในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดร่างฟอร์มใหม่ KAMEN RIDER GOTCHARD โอโดริแมนทิสวายที่มีความเชี่ยวชาญด้านการรำดาบโดยการใช้พายุที่สร้างขึ้นจากการเต้นหมุนตัวด้วยความเร็วสูงเพื่อฟาดฟันและจัดการกับศัตรูได้ ทีนี้ถามว่าร่างนี้จะมีรูปแบบมนุษย์กันไหมทางเว็บ Official ก็บอกว่าใน setting ของเรื่องแล้วมีแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการทำออกมาเป็นชุดซึ่งอนาคตก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีก็ได้และก็ได้มีการให้ข้อสังเกตร่างฟอร์มต่างๆที่จะออกมาต่อจากนี้กันว่าถ้าดวงตามีรูปแบบลูกศรก็คือไรเดอร์นอกจากนั้นก็คือร่างวายทั้งหมดดูทรงแล้วพวกการ์ดต่างๆที่ออกมาก็คงจะเป็นร่างวายกันเยอะเลยทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังได้มีการบอกที่มาที่ไปของร่างวายกันด้วยนะครับในตอนที่โปรเจกต์เรื่องนี้ยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนั้นก็ได้มีรูปหนึ่งที่ถูกวาดออกมาแล้วถูกใจทีมงานกันมากก็คือมนุษย์รถจักรตั๊กแตนที่มีสีแดงดุจดังแมกมาร่างกายของมันมีสีแดงดำที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเตาหลอมในช่วงที่คอนเซปต์ของการ์ดกับการแปรธาตุได้ถูกเลือกภาพนั้นก็เหมือนจะเป็นไอเดียที่ถูกปัดตกไปแต่ก็มีทีมงานที่คิดว่าภาพนั้นอาจจะเป็นแก่นแท้ของการแปลงร่างที่ถูกมองข้ามไปกันก็ได้ซึ่งมนุษย์รถจากตั๊กแตนก็มีความอ้างอิงมาจากนิยายเรื่อง Metamorphosis ของฟรานซ์คาฟกาในขณะที่เกรกอร์ซัมซาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าจากการฝันร้ายเขาได้พบว่าร่างกายของเขาได้กลายเป็นแมลงไปแล้วภาพดีไซน์นั้นได้ถูกปรับแก้และ GOTCHARD ก็ออกมาเป็นตรงกันข้ามเขามีสีฟ้าของความวัยเยาว์และท้องฟ้าสีครามแต่มันก็ยังคงมีรูปของมนุษย์รถจักรตั๊กแตนกันอยู่สูญเสียร่างของมนุษย์กลายเป็นมนุษย์รถจักรตั๊กแตนเหมือนกับเกรโกรซัมซาและนั่นก็เป็นที่มาของ Wild Mode ถ้าใครเคยอ่านนิยายกันมาก็คงจะพอรู้ว่าเรื่องนี้ dark กันสุดๆเลยทีเดียวในตอนนี้ก็มีเพลงประกอบที่ใช้ในช่วง Rider Kick กันด้วยในชื่อว่า Rising Fighter ร้องโดยคุณเบเวอรี่ผู้ที่ร้องเพลงเปิดของ Kamen Rider Build กันนั่นเองความฝันของโฮทาโร่เริ่มที่จะกลายเป็นจริงและเขาก็ได้เริ่มต้นออกเดินทางเพื่อเป็นเพื่อนกับเคมี่ทุกตนและใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระร่วมกันในอนาคตซึ่งมันก็ดูเหมือนกับเด็กๆที่ไร้เดียงสาแล้วก็เพ้อฝันแต่ในตอนหน้าเราก็จะได้พบกับคุโรงาเนะสปาน่าที่พูดถึงความถูกต้องของผู้ใหญ่ซึ่งแนวคิดของทั้งคู่ก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องซึ่งหลังจากการเปิดตัวของสปาน่าผมว่าเนื้อเรื่องก็คงจะได้เริ่มเดินเครื่องกันเต็มๆแล้วนะครับต่อจากนี้เราก็คงจะได้เห็น dynamic ของทั้ง3ตัวละครหลักกันแล้วก็รอลุ้นว่าจะทำออกมาได้ดีกันไหมในตอนต่อไปโฮทาโร่ที่ต้องการจะเป็นเพื่อนกับเคมี่ทุกตนได้รับเคมี่การ์ดอาพาเระบูชิโดจากอาจารย์มินาโตะและก็ได้บอกกับเขาว่ามันเข้าใจยากหน่อยนะเมากำตัวใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้นโฮทาโร่รีบมุ่งหน้าไป และพยายามจะใช้อาพาเระบูชิโดแต่มันกลับไม่ยอมฟังสิ่งที่เขาพูดเลยและโฮทาโร่ก็ได้พ่ายแพ้ต่อเมากัมโฮทาโร่ที่คิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้อาพาเระบูชิโดเปิดใจกับเขาได้ระหว่างการฝึกซ้อมลับของโฮทาโร่เขาก็ได้ถูกนักแปรธาตุคุโรงาเนะสปาน่าเข้าจู่โจมและสั่งให้โฮทาโร่ส่ง driver มาให้กับตนในตอนตามหาบูชิโดให้พบไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการเปิดตัวตัวละครที่หลายๆคนรอคอยอย่างคุโรงาเนะสปาน่าซึ่งเขาก็จะแปลงร่างเป็นวาวลาดกันเลยแต่สำหรับใครที่กำลังรออาวุธของเขาก็ต้องบอกกันก่อนว่า DX วาวรัชเชอร์เลื่อนการวางจำหน่ายจากวันที่ 16 ไปเป็นวันที่ 30 กันยายนแทนซึ่งเหตุผลทางบันไดก็ได้บอกว่าผลิตไม่ทันนะครับนอกจากวาวลาดแล้วก็ยังจะมีการเปิดร่างฟอร์มใหม่ของ GOTCHARD ในชื่อว่าอพาเรสเกโบกันด้วยผมก็อยากรู้ว่าจะมีอะไรมาทำให้คนดูว้าวกันได้หรือเปล่าและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่ 2 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างดูตอนนี้จบแล้วยังน่าติดตามกันต่อไหมหรือก็ยังคงไม่น่าสนใจกันอยู่ดีและคาดหวังยังไงกับการเปิดตัวของวาวลาดกันบ้างก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ